เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ในสามก๊กเลือดร้อนนะครับผมวันนี้มาพูดถึงเออหลาย ๆ อย่างที่คนถามนะครับเรื่องการเออบางคนถามบอกว่าถ้าเกิดจะเติมเงินเนี่ยเอา เอส พี เอาตัวไหนดี ขออนุญาตแจกโค้ดก่อนกดซ้ายบนนะครับกดรหัสแรกแต่หมีไม่ได้เล่นวันแรกนะหมีไม่ได้เล่นวันมาเล่นวันแรกนะก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะครับก็พยายามทำตัวอยู่แหละ แต่คือหมีก็เล่นทุกเกมด้วยมันก็เลยแบบเหนื่อยครับ <laughs> จริง ๆ พูดจริงเหนื่อยมาก เอาเป็นในส่วนการรวมหาตัว เอส พี และเติมตัว เอส พี ก่อนเลยนะอ่ะเอาหา เอส พี ก่อนเออเดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนเดี๋ยววันนี้พูดมีรวมตัวหา เอส พี อ่าอ่าวิธีการหาหินเขียวอ่าแล้วก็เอาแบบฟรีเลยนะหาหินเขียวแบบฟรีเลยนะครับ แบบวันละประมาณ สามพัน สี่พัน บวกเกมนี้มันค่อนข้างแจกเยอะหนึ่งวันทำอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดตัว เอส พี กันก่อนเลยแล้วกันเออการดันค่าพลังด้วยเอาแบบคลิปเดียวจบไปเลย จบหลักสูตรสามก๊กเลือดร้อนกันเลยทีเดียวนะครับเอ่อเอาเรื่อง เอส พี ก่อนใช่ไหมโอเค นี่ เปิดขุนพลสีทองจะเป็นฝ่ายไหนก็ได้ครับ จะได้ตรงนี้ถึงหกเนี่ยได้ได้ถึงหกสิบแต่เพื่อนอาจจะมองเฮ้ยเปิดทองมันยากนะพี่เห็นป่ะก็ได้ร้อยแปดสิบสี่แล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เล่นมาคือมันแจกเยอะแป๊บเดียวก็ได้เลยครับ แต่อย่างที่บอกนะตัว เอส พี ก็ไม่เหมาะกับสายฟรีเท่าไหร่ เอส พี สายตัวเดียวที่สายฟรีควรเล่นจริงๆมันแค่ซุนซางเซียงครับหรือซุนฮูหญิงตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเลยที่เล่นได้ ตัวอื่นเล่นไม่ได้นะ ถามว่าเล่นได้ก็เล่นได้นั่นแหละเนี่ยยังมีก็เปิดฟรีเห็นไหมมีกวนอูมีต่างโต๊ะมีลิโป้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีซ้ำก็สามารถเล่นได้แต่ก็คือเออมันก็สุดสู้ตัวสายฟรีไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าสุดท้ายตัวสายฟรีมันก็ไปทำดาวตันอยู่ดีถูกไหมแต่คือถ้าเป็นสายฟรีอาจใช้เวลาเล่นเรื่อยๆครับเปิดไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาแจกเยอะนะเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ค่อยทำดาวเต็มไปเรื่อยๆก็ได้ครับประมาณนี้อ่าต่อไปหาจากไหนต่อนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพูดไปเลยแล้วกันบอดีหมีเหนื่อยอาจจะหยุดพักนิดนึง <laughs> เหนื่อยจริงนะครับอ่ะเปิดระดมนะครับ อันนี้เลยเห็นไหมอันนี้ก็คือเปิด หนึ่งพัน แต้มก็คือหมีเปิดอีกแค่หนึ่งเออหนึ่งร้อยครั้งหมีก็จะได้เจ้า เอส พี ตรงนี้มาเพิ่มนะครับอ่าก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าหมีจำไม่ผิดนี่รางวัลเติมเงินสะสมนะครับเติมเงินสำหรับบางคนเออบางอันถ้าเป็นเติมเงินก็เป็นสายเติมไปแล้วกันแต่ถ้าเกิดบางอันที่แบบว่าไม่ได้ใช้เงินก็สายฟรีก็สามารถหาได้อันนี้มีขออนุญาตพูดรวมไปเลยแล้วกันเนาะ ก็เผื่อใครอยากจะเติมเงินให้กับเกมก็สามารถจัดไปได้นะครับ ตามมามาหลายภาคตามไม่ทันละจานหมีผมไปเลยวันพีซแกนไลน์แวนการ์ด <laughs> โอ้ยหมียังเหนื่อยเลยครับเล่นทุกเกมเนี่ยหมีบอกกันนะเหนื่อยครับ เพื่อนเพื่อนมาเล่นเพื่อนเพื่อนมาเล่นตามยังรู้สึกเหนื่อยเลยใช่ไหมนั่นแหละแต่ว่ามันก็เป็นงานด้วยแหละเออเขาจ้างก็ต้องทำนะครับ หรือไม่มีข้าวกิน <laughs> อ๋อไม่ใช่นะครับเราเล่นเราเล่น เออเดี๋ยวนะมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะนี่ครับนี่ถ้าเราสามารถเปิดขุนพลตามฝ่ายได้อย่างเช่นเอาผัวเมียอย่างลิปโป้กับเตลเซียนเห็นไหมเราก็จะได้เศษเพิ่มยี่สิบถ้ามีอันนี้มีเปิดเตลเซียนเดี๋ยวก็ได้แล้วอีกยี่สิบนะครับเอาต่อไปเป็นในส่วนโจโฉนั่นเองครับท่านมหาอุปราชนั่นเองนะครับอ่าต่อไปเป็นในส่วน อ่ามารเอียนสีนะครับก็พยายามเปิดให้ให้ครบครับบางอันมันก็จะได้เป็นในส่วนเศษ เอส พี ด้วยนะครับ เออเดี๋ยวนะคำสั่งมันไปไหนว่ามีหาไม่เจอ อ๋อร้านค้าไม่รู้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปคือร้านลีกนะครับก็คือเศษมารเทพตรงนี้เองนะครับเพราะว่าเราสามารถหาแต้มตรงนี้ฟรีได้อยู่แล้วแต้มลีกนะแล้วก็ค่อยๆมาแลกครับสะสมคือจริงๆเกมนี้ตัว เอส พี ก็เล่นได้แหละแต่อาจจะต้องใช้เวลาถ้าเป็นสายฟรีถ้าสายเติมเขาก็จะไปไวกว่าเพราะว่ามันจะมีแพ็คเจ็ดร้อยห้าสิบที่เติมแล้วเลือกได้เลยครับมันก็จะไปไวกว่า เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำว่าตัวไหนควรอัดนะครับเอาต่อไปเป็นในส่วนเออร้านแชมป์นะครับ ร้านแชมป์นะแต่ต้องเปิดก่อนนะครับนี่เราสามารถไอ้นี่ได้เลยหาเศษมาแลกนะครับสองครั้ง เอ่อต่อไปเป็นในส่วนร้านพันธมิตรนะครับตรงนี้สามารถหาจากแต้มกิวได้เลยครับนี่สกุลเงินเห็นไหมสี่พันแล้วก็มาแลกไปนะครับนี่สองแต้ม ก็ถ้าเกิด นี่ก็ได้จะทั้งหมดอีกสองครั้งนะครับประมาณนี้ เอ่อ หอการค้าเห็นเขาบอกว่ามีป่าวะแต่ว่าหมีไม่เคยเจอเลยนะอ่ะก็มีอีกคือผ่านด่านครับเดี๋ยวด่านหลังๆมันจะมีแจกหมีจำได้บทที่สามสิบบวกอ่ะมันจะมีแจกเศษ เอส พี ครับ แล้วจำได้มันมีแจก เอส พี ตัวหนึ่งแต่หมีจำไม่ได้แล้วตัวอะไรนะครับแต่ว่ามันมีแจกแล้วก็เป็นในส่วนอีกการหานี่ก็คือการผ่านหอทดสอบครับ บนบนเลยอ่ะมีอีกมีครับมีแจกแต่น้อยไม่เขาไม่ได้แจกแบบเยอะนะเศษประมาณสิบห้า ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นของฟรีนะครับ อ่ะจบไปในส่วน เอส พี นะครับแต่ว่าอันนี้ขออนุญาตบอกว่าถ้าเกิดเป็นสายเติมใช่ไหม เอ่อมันจะมีแพ็คอยู่นะครับแป๊บนึงนะ นี่เลยเติมเงินเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทมันจะมีเติมรายวันครับเนี่ยแล้วก็เติมเซฟใหม่ใช่ไหมอันอันนี้ต่อไปอันนี้จบสายฟรีแล้วนะอันนี้เป็นสายเติมแล้ว เอส พี เลือกเองเราสามารถเลือกได้ถ้าเกิดจะทำ เอส พี อยากจะจ่ายเงินแล้วจบตัวไหนคุ้มก็คือมาริโป้นะครับผมก็คือเฟิงเซียนนั่นเองนะครับริโป้คือใครคือเทพสงครามของสามก๊กนะครับฉายานักรบอันดับหนึ่งผู้ซึ่งที่เอ่อแกมี signature ของแกเลยนะอะไรนะยอดคนต้องริโป้อ่ายอดอาชาต้องเซ็กเทาเออผู้ที่รบกับกวนอูกับเตียวหุยพร้อมกันแต่ก็ยังไม่แพ้เอาง่ายๆเตียวหุยรบกับริโป้ตัวตัว ทวนปิวครับกวนอูเลยต้องเข้ามาช่วยนะครับแต่สอง สองหนึ่งก็ยังเอาไม่ลงนะเล่าปี่มาถึงลงเออจะบอกว่าไม่ลงก็ไม่ได้นะเหมือนริโป้เสียเปรียบมากกว่าแต่ก็สู้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากริโป้ตายไปก็กวนอูก็เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามแทนแค่นี้ก็บ่งบอกได้เลยครับว่า เออกวนอูนี่อันอันนี้พูดถึงถ้าถ้าไม่ใช้กวนอูบายเล่นแกนะหมายถึงว่าสงครามสับกันหนึ่งหนึ่งอ่ะช่วงหลังไม่มีใครสู้แกได้เลยเพราะงั้น ถ้าเตียวขุยกับกวนอูต้องลุมก็แปลว่าลิโป้ก็ควรได้ฉายานี้ไปนะครับแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับ มันจะมีแพ็ครายวันอีกถ้าหมีจำไม่ผิดนะอ่า นี่แพ็ครายวันอีกแล้วครับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเผื่อใครอยากจะเติมก็สามารถเลือกได้ เอาใครใช่ไหมก็อย่างที่บอกครับเอ่ออันนี้สุ่มนะ อันนี้อันนี้อย่าดีกว่าครับไปเอาเอาไปเอาชัวร์ดีกว่า ถ้าสุ่มนี่มันก็จะมีโอกาสหนึ่งในสี่แต่มันก็เก่งทุกตัวแหละแต่ว่าถ้าปั้นจริงๆเอาแค่ริโป้นะครับทำไมถึงแนะนำตัว เอส พี ควรทำแค่ริโป้ใช่ไหมเหตุผลมันก็มีแค่อย่างเดียวเลยครับก็ไปดูที่ลานสู้เลยครับ เอาแบบ top top player เลยนะ คุณอะไรเนี่ย เอ่อ อูชิวะซาสึเกะหรือเปล่าครับเนี่ยอ๋อเห็นป่ะทุกคนมักจะทำแค่ริโป้กันหมดเลยครับอันนี้คือเขาทำริโป้เต็มแล้วพอทำมาริโป้เสร็จแล้วตัวต่อไปที่ควรทำก็คือเตียวเซียนครับเมียของเขานี่เองก็จะเป็นการ combo แต่ว่าถ้าทำเลือกเลือกทำต้องเติมต้องเติมเงินจริงๆให้เลือกริโป้ก่อนนะครับเอาริโป้ตันก่อนแล้วก็เตียวเซียนอีกตัวหนึ่งจบเลย แต่จริงๆเอาแค่ริโป้ตันก็ยากมากก็แหละเสียเสียตังค์เยอะเอออย่างคนนี้เห็นไหมเขามีริโป้เป็น เอ่อพระราชาก็สบายนะครับเป็นมงกุฎเนี่ย อืม นะครับหลักๆก็มาริโป้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเก่งจริงครับเพื่อนๆดูได้เลยนี่คนนี้ก็ทำตามแล้วเห็นไหมนี่เอาเป็นผัวเมียคู่หูดูก่อนเอ่อเทพจิวยี่แรงครับ มันเผาแรงมากอ่ะอืม เอาเดี๋ยวก่อนริโป้มันเก่งไงทำไมคนถึงเลือกใช่ไหมครับเหตุผลเพราะว่าเริ่มมามันจะสร้างเกาะแล้วก็ damage ตีแรงมากครับเป็นตัวที่แบบแทบจะครบเครื่องอ่ะทั้งแทงทั้ง damage คนก็เลยนิยมสูงสุดนะครับในเซฟนอกก็ก็เนี่ยมาริโป้นั่นแหละคนเล่นเยอะสุดอันนี้จบไปในส่วนตัว เอส พี นะอยากจะทำตัวอื่นก็ได้ครับแต่ว่าหมีมองว่าเอาเอ่อมาริโป้ให้เต็มก่อนครับมาริโป้เต็มก็เล่นง่ายแล้ว แต่ถ้าสายฟรีก็ยากครับอาจจะต้องเล่นเปิดไปเลย มันออกนะจากตู้ธรรมดาหมีก็ได้เนี่ยตัวเดียวนะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งคงเป็นแค่ความฝันอะไรประมาณนี้แต่ก็เล่นไปเรื่อยๆแหละเออเดี๋ยวมันก็ได้นะครับ จบไปส่วนตัว เอ พี ก่อนเลยต่อไปเป็นในส่วนอะไรต่อ อ่ารวมการหาหยกฟรีนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยก็คือผ่านด่านให้ไกลที่สุดเกมนี้มันแจกเยอะ แจกหยกเยอะมากครับแล้วก็เป็นในส่วนซ้ายล่างเลยนี่ทำ quest ไหนมาจะแจกหยกห้าร้อยหนึ่งพันสองพันอย่าลืมใส่โค้ดนะครับโค้ดก็จะมีแจกครับ อ่าอีกอันหนึ่งก็คือ อันนั้นอ่ะ มันอยู่ไหน <laughs> เรื่องนะ อ่ะเนี่ยครับคอมมิชชั่นนี่เลย บางทีรีไปจะมีโอกาสได้เพชรครับเออเมื่อวานหมีรีหมีได้สามร้อยนะเมื่อวานหมีโชคดีถ้าเรารีหยกเนี่ยออกมาได้ เออหกดาวจะได้สามร้อยครับหมีเมื่อวานรีได้ตั้งสี่ สามสี่สิบสองเห็นไหมถ้าถ้าถ้าที่หกดาวนะครับก็พันสองร้อยก็คือถ้าเกิดสมมติเราผ่านด่านยาวๆผ่านหอยาวๆแล้วก็มาคอมมิชชั่นตรงนี้เพชรเพชรหยกฟรีแน่นอนวันละสี่มันเพชรหรือหยกนะเอาเอาสกุลเงินขอเอาเรียกว่าหยกโอเคจบ อย่าลืมผ่านหอด้วยครับหอก็ได้เพชรเออได้หยกด้วยนะครับพยายามผ่านให้ไกลๆเดี๋ยวก็จะได้ของรางวัลตรงนี้มากมายครับของบ้าน เกมนี้เล่นง่ายแจกเยอะไม่ต้องแบบอะไรมากมายอ่ะเออเล่นได้นะครับ เอ่อ หนึ่งวันทำอะไรบ้างเกมนี้ไม่มีอะไรเลยครับหนึ่งวันก็แค่นี่เลยตีผ่านเท่าไหร่ก็เท่านั้นผ่านด่านก่อนเลยเสร็จแล้วก็ไปตีหอทดสอบครับนี่มันจะมีหอกกด้วยเทพมารก็ลงไปเลยครับ เออเดี๋ยวมีมีมาริโปเฮ้ยนี่ลูกครับแต่ไม่มีเมียนะไม่มีเตลเซียนนะครับ ต้องบอกคุณจะลงโทนต้องลงแค่นี้แหละต้องให้เกียรติริโป้หน่อยริโป้คนเดียวก็เพียงพอแล้ว เอาเลิกลบเอา ออกลบเอาเข้าไป ไม่มีครับเออมีคนนี้คนหนึ่งมา ลองขอสตาร์เลยครับ นี่มาริโป้มาแล้วเอาลูกสาวนี่ไง เอาสิมา เข้ามาเลยนี่ถวดพ่อเออเอาดิ เท่เท่ครับโอ้เห็นนะท่าแทงทีครึ่งหลอครึ่งจอครับอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิปโป้มาตายตรงนี้ไม่ได้นะเว้ยเพื่อนถึงจะหนึ่งดาวลิปโป้ทำไม่ตายสุดยอดไม่ยี่กระโดดเชิดครับแล้วก็โดดลงมาทิ่มครับโดนทีทั้งจอครับมาลิปโป้บอก แต่ปกติมันจะใช้โล่นะปกติมันจะสร้างโล่ใส่โดนตีโล่แตกนะครับไม่เป็นไรครับ ก็เป็นการรีวิวแต่ตัวเดียวไม่เก่งครับ มันต้องสองสามตัวขึ้นไปนะทำจริงๆทำประมาณเล่นสักสี่ห้าดาวก็โหดมากแล้วประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วทำอะไรต่อก็มันจะมีไอ้นี่ครับสนามฝึกประลองกดให้หมดเลยครับขึ้นป้ายเท่าไหร่ก็ตีไป อ่ามีบอสโลกด้วยก็อย่าลืมมาตีด้วยนะครับอ่าบอสรายวันอ่าพิชิตใต้ล่าเจ้าแก่งสุดขึ้นอะไรทำให้หมดเลยครับของฟรีต้องทำครับโอ้ต่อไปโรงเรียนฝึกสอนพยายามลงครับเขาให้เราลงไหวแค่ไหนก็ลงไปครับ เอ่ออันนี้มีวันนี้ยังไม่ลงมั้งเดี๋ยวลองดูตายเปล่าไม่รู้ เฮ้ยอันนี้ของหมีถ้าเกิดสมมติหมีได้เออมาริโป้ตัวเดี๋ยวหมีอาจจะเปลี่ยนแล้วนะเดี๋ยวดูก่อนแต่ตอนนี้มันก็เล่นได้อยู่ครับสบายๆนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตุ๋ยเราว่ะ แล้วยังไงใครแคร์เอาเด้ตุ๋ยอ่ะนี่จูล่งเสียงสารหน่อยเสียงสารฮิวนี่ นี่กระโดดทีมแบบ เงาบังกรสะบัดไปสักทีนึงอะไรอย่างนี้นะครับอ่าเหรียญทองครับอ้าวหินทะลวงพยายามกดให้ไปไกลที่สุดครับไกลได้เท่าไหร่ค่อยกดกวาดล้างแค่นั้นเองครับ อ่า เสร็จแล้วหนึ่งวันก็เข้าพันธมิตรครับมันจะมีตีบอสเนี่ยช่วยคนนะครับเนี่ยของขวัญเทคโนโลยีอย่าลืมช่วยบริจาคด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปตีบอสด้วย อย่าลืมทำ quest ตรงนี้ด้วยครับทำ quest เนี่ยอันนี้เป็นหลักเลยในการทำ quest รายวันหลักๆก็มีแค่นี้อย่าลืมกดรับ quest ตรงนี้ด้วยนะครับหนึ่งวัน ขึ้นมาทำ quest อะไรก็ทำครับซื้อสินค้าจากหอกดไปเลยครับ ขอถูกๆแล้วกันช่วงนี้เออเยี่ยมไปเลย อ่ะต่อไปเป็นการส่วนสุดท้ายแล้วก็คือการดันค่าพลังนะครับอัพอัพหญิงงามกันเลยแต่จริงๆมันจะมีแพ็คเติมอะไรเนี่ยแหละหมีจำไม่ได้แล้วมันจะมีขายอ่ะไอหินเนี่ย item เนี่ยเยอะมากครับ ถ้าเติมมันก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับ อัพค่าพลังทำอะไรก็คือการอัพดาวครับพยายามอัพไปเรื่อยๆครับขึ้นอะไรมาทำให้หมดเลยครับ อันนี้อันนี้ใช้มันต้องปลดสี่ครับถึงจะปลดมงกุฎถึงจะใส่ costume ได้นะครับประมาณนี้ นี่ฝึกฝนครับสกุลเงิน เดี๋ยวต้องรอมันเปิดก่อนอะ ไอ้ปลุกนี่ไม่ต้องครับอ่ะต่อไปก็คือการใส่ของแดงของแดงถ้าหมีจำไม่ผิดนะมันต้องลุยด่านสามสิบห้าขึ้นไปครับเดี๋ยวมันจะมีเริ่มมีแจกแต่จริงๆตอนนี้คนที่ใส่ของแดงคือเติม มีขายอยู่เท่าไหร่วะสองร้อยกับสามร้อยมีเจ็ดสิบเก้าบาทหมีจำไม่ได้แล้วแต่หมีไม่ได้เติมนะ ของแดงได้เปรียบมากครับเพราะว่าเกมเนี้ยพอเราได้มาเสร็จเนี่ยเราสามารถจะเอาไปตีบวกได้ถูกไหมครับซึ่งของแดง status จะเยอะกว่ามากครับมันก็จะทำให้ตัวละครเราเก่ง แบบขั้นบันไดไปเลยคนใส่ของแดงกับไม่ใส่นะครับอย่าลืมไปตีบวกของทุกชิ้นตีบวกขั้นต่ำคือตีบวกของทองนะครับไม่ต้องไปตีบวกของฟ้านะ ประมาณนี้นะครับเนี่ยพยายามตีไปก็ได้ถ้าเราหาแบบสายฟรีมีแค่นี้ก็ตีไปเอาบวกห้าทั้งตัวมากก็ได้พลังเพิ่มนะครับ ของม่วงก็ใช้ได้แต่หมีว่า ตีทั้งทีก็เอาทองไปเถอะครับจบๆไปเลยดีกว่า ชุบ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  อ้าวทำไงต่ออัพทุกตัวละครเลยครับที่เราเล่นมีห้าตัวก็หาของทองหาของแดงใส่ให้หมดครับ เนี่ยแล้วมันจะมีเลื่อนขั้นด้วยเนี่ยเราป้ายมาเลื่อนขั้นได้นะครับเนี่ย ไอ้หลอมใหม่นี่เดี๋ยวมีต้องปลดก่อนเนี่ยแพ็คพัฒนา quest สัปดาห์ร้านแชมป์นะครับประมาณนี้ อ่า อัพ เอ็กซ์ พี ยังไงต่อก็อย่างที่บอกครับไปหอทดสอบเนี่ยผ่าน แอล เอ็กซ์ พี อ่า เนี่ยผ่านโรงเรียนครับหา เอ็กซ์ พี หาเงินเนี่ยเนี่ยแล้วก็มาอัพตัวละครให้เราเก่งกว่าเดิมครับ แล้วก็พยายามอัพดาวให้ไปไกลที่สุดหลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับเกมนี้เออแต่มีอย่างหนึ่งคือซ้ายล่างครับพยายามปลดนะเวลาปลดมันจะได้ค่าพลังเพื่อนเห็นปะบวกตำแหน่งเห็นปะเหมือนเรื่องตำแหน่งเราอะเนี่ยจากเออเซี่ยวเหวยขั้นสูงก็เป็นแบบ เออหลังเฉิง พลังก็จะได้ขึ้นมาตามข้างบนที่บอกนะครับประมาณนี้ อ่ะจบเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ขอให้คนเล่นเกมสามก๊กเลือดร้อนกันอย่างมีความสุขนะครับเกมนี้แจกเยอะนะครับแปดเป็นพันโลจริงอันนี้เรื่องจริงนะหมีไม่ได้โม้นะ แจกหนักจัดเต็ม แล้วก็บอกถึงตัว Sp ที่ควรทำอันนี้หมีก็แนะนำครับมาริโป้ตันไปเลยตัวเดียวแล้วสบายครับชีวิตดีขึ้นเยอะเชื่อหมี อ่ะเออตะกี้มันมีเปิดปะ ไม่มีหมดแล้ว โอเคครับขอขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขเผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้สำหรับเกมนี้จริงๆเกมนี้ไม่ได้มีไม่ <coughs> ขออภัยครับเกมนี้มันไม่ได้มีคอนเซปต์อะไรที่ลึกซึ้งมากนะถ้าถ้าคือหลักๆมันก็จะมีทำอยู่วันๆอยู่แค่นี้แหละถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้ก็เล่นผ่านยาวๆได้ครับประมาณนี้ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ เดี๋ยวนะแจกแล้วโอ้สองร้อยวับนี่